สวัสดีครับ และวันนี้นะครับเรา Go Went Go มากันที่ย่านนางเลิ้ง วันนี้จะมาถ่ายรูปเล่นนะครับ แล้วก็มาถ่ายวิดีโอนะครับกับฟังก์ชันใหม่ของ Oppo Reno ห้า นะครับ แล้วก็ Reno ห้า ห้าจี นั่นเอง แล้ววันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวครับ จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้าน ไอ ที นะครับมาแนะนำฟังก์ชันให้เราด้วยนะครับกับคุณซีฉัตรปวีครั
เย้ สวัสดีค่ะตายแล้ว
บสวัสดีครับจาก ceemeagian
นานๆจะมีโอกาสได้มา feat กับช่องนี้ดีใจจังเลยนะคะ
นี่ ดีใจมากครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณซีเนี่ยไปเดินเล่นแล้วกันเราจะมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกับฟังก์ชันใหม่ๆครับ
อืม ค่ะ ใช่ก่อนอันนี้ Oppo อะเขาก็จะเด่นเรื่องของการถ่ายรูปเซลฟี่สวยๆ
อ
นวลๆแต่ว่าในวันนี้งานวิดีโอก็ดีขึ้นด้วย
ืม นี่นะครับ แล้ววันนี้ผมต้องการขอคำแนะนำด้านเทคนิคโดยเฉพาะ
จัดปะ
เดี๋ยววันนี้เราจะลองด้วยฟังก์ชันไหนก่อนดีฮะ
เรามาทำแบบ vlog กันสองคนก็อาจจะแบบมีถ่ายหน้าแล้วถ่ายหลังไปพร้อมๆกันในการเก็บเหมือนแบบ vlog เล็กๆ
อ๋อมันจะมีอันนี้ใช่ไหมครับ Dual View Video
ใช่เลย Dual View Video ตัวนี้เนี่ย Dual View แล้ว Dual View แล้วเห็นปะ
โอเค แล้วเราจะเลือกได้นะว่าเอาหน้าคนถ่ายเป็นอยู่ใหญ่หรือเล็ก เดี๋ยวจะลองเป็นเท่ากันทั้งสองฝั่ง
ไปค่ะ
โอเค
พร้อมค่ะ
แล้วไปครับนี่ความรู้สึกก็จะเหมือนกับจริงๆความรู้สึกเหมือนพาแฟนมาเดทเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs>
โอเค เดี๋ยวเราไปฝั่งซ้ายดีกว่า ภาพวิดีโอที่ได้เนี่ยก็จะออกมาเป็นความรู้สึกเหมือนประมาณว่าอ่าเราถ่ายข้างหน้าไปด้วย
ใช่ แล้วก็นี่ก็พูดไป
ถ่ายตัวเราไป
นี่ก็แบบว่าแฟนก็จะเดินก็เดินไปอะไรอย่างเงี้ย บางคนชอบทำ
ครับ
vlog กับแฟนไงใช่ป่ะ
อ่า
อ่า
หรือจริงๆทำเป็นแบบพวก vlog ท่องเที่ยวก็ได้ เวลาทำ vlog ท่องเที่ยวเนี่ยบางคนก็ดันไปถ่ายหน้าตัวเองเยอะ
อืม
เออคนไม่เห็นวิว ไปถ่ายวิวเยอะไม่เห็นคน
อืม อืม
อ่ะ
รู้สึกว่าอยากถ่ายพร้อมๆกัน แต่มีคนมาแค่คนเดียวอะไรอย่างงี้
อ่า
เออ
นะครับเราก็สามารถที่จะใช้โหมด Dual View นะครับอันนี้ก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งนะครับที่ Oppo Reno ห้า มี แต่เดี๋ยวที่ต่อไปครับเราจะไปกันที่Kanvela House นะครับ เดี๋ยวจะพาคุณซี relax กันนิดนึงไปนั่งดื่มแล้วก็ไปลองอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
Reno ห้า มีอะไรบ้างอ่ะไปครับพามาถึงแล้วนี่คือ Kanvela House ครับคุณซี
ค่ะ
เขาเป็นโฮสเทลแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเขาจะมีเป็นร้านกาแฟเนี่ยชื่อ Buddha and Paul มาถ่ายรูปสวยมากนะครับ feel เหมือนร้านอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะไปลองอีกฟีเจอร์หนึ่งข้างใน
อืม ค่ะ
ปัญหาของคนถ่ายวิดีโอเนี่ยคาเฟ่ส่วนใหญ่เขาจะชอบแบบแต่งมืดๆข้างนอกมันจะสว่างอันนี้มีฟีเจอร์ตัวไหนแนะนำไหมฮะ
อืม อืม ชี้ว่าต้องเป็นแบบตัว Live เอช ดี อาร์ค่ะ
อ่า
คือตรงนี้จะเป็นรูปที่จะทำให้เราเห็นว่ามิติของการถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอเนี่ยน่าสนใจแล้วก็ดูชัดเจน
คือถ้าบางคนไม่รู้เรื่องถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยถ้าเอาข้างนอกชัดหน้าเราก็จะมืด
สีมันดูไม่เหมาะสม
ใช่แต่ถ้าเราเอาหน้าเราสว่างข้างหลังก็จะแบบจ้าไปเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เอช
ใช่
ดี อาร์ เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นชัดทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าการถ่ายย้อนแสงในลักษณะของแสงตอนช่วงบ่ายๆแบบนี้ก็มีความยากเหมือนกัน ก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วยที่มันเป็นตัวโทรศัพท์มือถือนิดนึง
อืม นี่คือการถ่ายแบบปกตินะครับ มืดมากนะครับ เห็นเป็นเงา เห็นข้างนอกชัดนะครับ ทีนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะมาลองแบบเปิดโหมด เอ ไอ ขึ้นมา หน้าสว่างขึ้นมาทันที เรียบร้อยนะฮะ
ดีมากค่ะ
ดีมากเลยครับ บางคนอยากถ่ายวิดีโอสวยๆอ่าแต่ด้วยความที่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นมือโปรด้านวิดีโออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พวกฟีเจอร์พวกนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะถ่ายออกมาสวยได้
ต้องบอกว่าไอ้ตัวแบบไลฟ์ตัว เอช ดี อาร์ ทั้งหมด เวลาที่ย้อนแสงแล้วเรามีความรู้สึกว่าก็อยากได้แบบ
ครับ
silhouette หน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องใช้ก็ได้
อ่า เพราะบางคนอยากได้เป็นแบบ art art อย่างเงี้ยผมว่าเนี่ยเดี๋ยวเรานั่งกินกาแฟเดี๋ยวอาจจะถ่ายรูปเล่น
ใช่ ได้เลยค่ะตามมุมต่างๆ
สักนิดนึงได้ แล้วก็ค่อยไปจุดต่อไปฮะเรียบร้อยครับ กินข้าวนะครับดื่มกาแฟ
อิ่มมาก อร่อยด้วย
แต่เดี๋ยวต่อไปครับผมจะพาคุณซีไปวัดอ่าเราจะไปดูสถาปัตยกรรมแบบไทยๆกันนะฮะแต่เมื่อกี้เนี้ยจริงๆ
โอเคค่ะ
ข้างในเนี่ยเรานอกจากจะถ่าย เอช ดี อาร์ ได้แล้ว จริงๆมันมีอีกอีกอันหนึ่งด้วยใช่ไหมคุณซี
ใช่ คือเราอะไปลองถ่าย Ultra Night Video มา
อ่า
แล้วภาพมันสวยมากนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืนไง เพราะนั้นเราก็จะขอพึ่งพานะครับ
ใช่
footage จากคุณซีนะครับ
จัดไปเพราะว่าช่วงนี้มันแบบไม่ได้เลยไง เราก็เลยถ่ายที่ที่เราสามารถถ่ายได้ค่ะอ่ะ ลองไปดูค่ะ
อ่ะไปดู footage คุณมาถึงแล้วครับคุณซีที่นี่คือวัดโสมนัสราชวรวิหาร
อื
นี่
ม
จริงๆมันเป็นวัดหนึ่งที่ถ่ายรูปสวย
เน้นประติมากรรม
ใช่ครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราจะมาลองฟีเจอร์อีกอันหนึ่งอ่า
ค่ะฟีเจอร์นี้ชื่อว่า เอ ไอ Mix Portrait
ครับ
ฟีเจอร์นี้จริงๆ จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก เพราะว่าถ้าเกิดเราผสม
ใช่
background กับด้านหน้าที่มันเอามาซ้อนกันไม่ลงตัวมันจะดูเละๆยุ่งๆค่ะ
ครับ อ่าใช่
แต่ว่าถ้าเกิดเราทำเป็นแบบ art นิดนึง แบบคุณบาสมั่นใจว่าจะทำออกมาได้
ซึ่งผมไม่มีความมั่นใจนั้นเลยครับ <laughs> ไอเดียนี้ผมขโมยมาจากพี่ทวีพงศ์นะครับผมเห็นพี่ทวีพงศ์ลงพี่ทวีพงศ์เป็นช่างภาพ street
ค่ะ
ที่ผมชอบมากอ่าเราเลยจะมาลองทำด้วยตัวเองแต่ว่าเราจะใช้เป็นวิดีโอนะฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้เราก็ต้องไปที่ เอ ไอ Mix Portrait ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ค่ะ
โอเคฮะจะลองถ่าย background ก่อน
อืม
นะครับโอเค
มา
เมื่อกี้ฮะเดี๋ยวจะให้ดูทั้งสองแบบนะครับอันแรกเป็น blend
เหมือนเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของบาสแต่ไม่ธรรมดา
ครับ มั่วๆเอาครับ
เป็นไง
blend ไปแล้ว
ไม่ธรรมดา
อีกอันหนึ่งก็เรียกว่าเป็น silhouette
ค่ะ ตัว silhouette เนี้ยจะมีความถ่ายออกมาแล้วเนี่ย
นะครับ
ไม่ได้เน้นคน
คือเห็นฉากชัด
ก็จะเป็นอีก mood หนึ่งค่ะ
เหล่า creator เนี่ยเหมาะมากไป create
อืม ทำให้มันดูคอนเทนต์หลากหลายไม่น่าเบื่อ
ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับแต่ต่อไปครับเราจะไปที่ฟีเจอร์สุดท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งที่ต่อไปที่เราจะไปเนี่ยก็จะเป็นอีกคาเฟ่ครับ
วันนี้ cafe hopping day เหรอ
คาเฟ่แต่มีคาเฟ่หนึ่งเขาบอกน่ารักมากเพราะว่าชื่อเขาเนี่ยคือ The Oqposite
อ่า
อ่าเขาจะเหมือนกับว่าข้างนอกเนี่ยเป็น loft vintage เก่าๆแต่ข้างในเป็น modern
โอเค
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเดินไปดูแถวๆนี้เลยไป อ่า
Opposite
ครับผมถึงแล้วครับ
เป็นคาเฟ่เราถ่ายกันอยู่สองโหมดหลักๆค่ะ ก็คือ Portrait Mode แล้วก็ Selfie Mode ค่ะ
อ่า เราจะมาถ่ายรูปที่นี่กันงั้นวันนั้นไปดูกันเลยปะ
มา
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหน้าร้านก่อนเพราะว่าตรงนี้ดู
น่าจะเป็น backdrop เพื่อการนี้เลยนะคะ
ใช่ครับเราจะใช้โหมด Portrait มันมีความพิเศษยังไงบ้างฮะ
จริงๆ โหมด Portrait มันก็เป็นโหมดมาตรฐานอยู่แล้วค่ะของโทรศัพท์มือถือ
ครับ
แต่ว่าซีว่ามุมและแสงตกกระทบ
อ่า
ใช่ตามโจทย์ที่บาสต้องการหรือเปล่า
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ Portrait ถ่ายรูปกัน
Portrait Mode จะมีความพิเศษคือ Image Clear Engine ซึ่งโหมดเนี้ยเวลาถ้าเกิดแบบกำลังวืดอยู่นิดนึง
อ่า
มันก็จะสามารถทำให้มันดูนิ่งแล้วก็สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น
โหมด Portrait เนี่ยปกติเขาจะทำหลังละลายให้ครับโดยอัตโนมัติครับ ตัวแบบก็จะเด่นขึ้นมาจากภาพ จริงตามหลักการถ่ายรูปกันเนี่ยนี่ถือว่าถ่ายใกล้ฉากหลังมากนะแต่ก็ยังสามารถที่จะแยกฉากหลัง
เบอร์ไหม
ใช้เบลอร์ครับเบลอหมดเลยฮะตอนนี้ผมมาเบลอหมดแล้ว
ไม่ใช่ไปถึงฉากหลังอะมันเบลอไหมเออ
ใช่เบลอเบลอฮะเบลอเพราะว่าคนถ่ายสาย Portrait จะรู้ว่าเราอยากจะต้องเว้นระยะ
ข้างหลังกับข้างหน้าตัวนี้นิดนึงสวยงาม
ใช่ ถ่ายง่ายขึ้น
โอเค จริง ๆ แล้วเนี่ย Portrait Mode เนี่ยเขาพยายามจะทำให้ทั้งวิดีโอและก็ภาพนิ่งมันดีขึ้นทั้งคู่เลย
ครับ อีกอันหนึ่งฮะเป็นโหมดเซลฟี่
โหมดเซลฟี่เนี่ย มันเป็นตัวช่วยผู้หญิง เวลาที่แบบว่าไม่ได้พกเครื่องสำอางมาเยอะมาก
อ่า เหมือนแต่งหน้าให้ ผมก็จะหวานๆนิดนึง
สวยกว่าปกตินิดนึง
หนึ่งสองสามอันนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
สวยค่ะ ตอบโจทย์ค่ะ
ดีครับ ยอดเยี่ยมครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็วันนี้หนึ่งวันกับ Oppo Reno ห้า นะฮะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนี่
ต้องบอกว่าตัว Oppo Reno ห้าเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะออกมาทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันค่ะคือรุ่น
ครับ
Reno ห้า กับ Reno ห้า ห้าจีในตัวสเปคทั้งหมดเนี่ยซีว่ามันตอบโจทย์กับคนที่ใช้งานพวก
อย่างนี้
vlogger เนี่ยว่าการถ่ายทำเนี่ยมันแบบมาได้หลายแบบมันก็จะทำให้เราเกิดแบบ
ใช่ทำง่ายมาก
create ไอเดียใหม่ๆค่ะ
ใช่ เช่นอย่าง Duo View วันนี้นะฮะถ้าใครอยากทำเป็นเหมือนว่าไปเดทกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายได้
ใช่ อ่า
หรือจะเป็น vlog ท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราไปถ่ายต่อ
โหมด Silhouette เขาเรียกว่า เอ ไอ Mix Portrait ด้วย
Create ได้หรืออย่างภาพนิ่งเดี๋ยวเราถ่าย
อืม
Portrait กันเนี่ย ที่เมื่อกี้เอ้ยแบบขยับอ่าเราก็ยังแบบว่าสามารถเก็บได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ชอบมากครับ
หวาน ชอบไหมโอเคไหม
เราก็เบลอหลังให้สวยงามกับ
อืม
Oppo Reno ห้า เป็นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่แบบใช้โทรใช้ทำทุกอย่าง
ค่ะ อืม
และใช้ Create งานได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างที่เราเห็นครับวันนี้ย่านนางเลิ้งอยากจะแบบออกมาข้างนอกถ่ายรูปเล่นนะครับ
ค่ะ
ก็มาย่านนางเลิ้งได้คาเฟ่เยอะมาก
คาเฟ่เยอะมากแล้ววันนี้ขอบคุณมากที่พาซีมา
ออกมาข้างนอกก็อย่าลืมป้องกันตัวเองด้วย ก็ฝากไว้ด้วยใครสนใจเรื่อง ไอ ที เทคโนโลยีใหม่ๆ
อืม ค่ะ ฝากช่องซีด้วยนะเข้ามาดูใน youtube dot com slash ชัดปวีได้เลยค่ะ
ไปดู นะครับ ceemeagain นะครับ ครับ ส่วนใครชอบท่องเที่ยวนะครับ ถ่ายลงถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ Go Went Go นะครับอ่าวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ไปที่นี่ค่ะอืม
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ